สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Nice to see you ผัวฝรั่ง
Hey Guus.
อยู่ไปกินน้ำมาเหรอลูกคุสฮะ มาพี่น้องมื้อนี้คอยได้ยังมาติ พี่จะพามากินตับ ตับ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  เพีย
Oké.
กิน คอยได้ยังมาติ เพียคอยได้ตับพี่น้อง ตับหวาน ตับหวานเว้ยเว้ยคุยข้าวเหนียวห่อนๆนุ่มๆพี่น้องแช่ไว้แต่มื้อคืน คุณสามีได้ ผัดไทย แบบรีบเร่ง มาเมืองมาเมืองจวดจวดนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องเมืองเอ้ยมูอยากสิเอ้ยถ่ายรูปก่อนเอ้ยเฮ็ดหยังอ่อนควรห่วยห่วยลาบลาบตับหวานตับหวานมื้อนี้ต้องกินตับบำรุงเลือดพี่น้อง อืมสิได้มีแห้งทำงานทำงานกันเหนื่อยแล้วเหนื่อยกับคนอีกพี่น้องเอ้ยอืมอ่ะสู้สู้อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยอยู่ว้ายบางหนึ่งอ่ะใส่อันว้ายพี่น้องแบบว่าอืมเมื่อวานเจ้าของร้านเพิ่นได้ทั่วมากก็เลยขอซื้อต่อเพิ่นเพิ่นได้มาอีกร้านจีนหนึ่งขอไปหาสามร้านบ่ได้เพิ่นไปได้มากก็เลยขอซื้อทั่วซื้อต่อเพิ่นถุงละห้าเจ็ดสิบห้าเพิ่นก็เลยลดให้เจ็ดสิบห้าเส้นให้เพิ่นก็เลยให้จ่ายห้าบาทขอบคุณค่ะ หาทั่วมาจนว่าอืมป้า ป้าหัวตัดแบบบ้านเฮาตาขี้โก้ห้าวเบาหัวใจ
Mm, it's okay.
<laughs> not super <laughs> พูดเหรอ
Mm, goed. Ja hoor.
อืมอยากกินน้ำเมียเมียบอกว่าให้นั่งทั้งโต๊ะบ่เป็นหยังเราบอกว่าบ่เป็นหยังเรานั่งได้แนวนี้แต่ว่าบ่ต้องอย่าว่างของในนี้อืมตามมาพี่น้องป่นแห้งอืมป่นน้ำปลาขี้โก้กับปลาทู <coughs> สวรรค์บินดนโอสวรรค์บนดินนะจ๊ะยันเนาะส่วนเงินทำบุญ รู้จักไหม คอยลวกตับ ตับอยู่นี่มันข้าวกว่าบ้านห้างพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนเฮ็ดตับหวานอ่ะ เวลาลวกมันนะ ใส่น้ำไม่หลาย ให้มันเดือด ข่าตะไคร้ใบบักกูดลงไปต้ม เอาไปลวก แบบเนี้ย บ่ข้าว จะบ้านบ้านห้ามบ่ค่อยข้าวเลยอยู่นี่ข้าวกลัวหลายหลายเท่าเลย อืม แซ่บ เอาเป็นแซ่บมั้ย
Mm?
อืม
Oh, ลาบ
ลาบ
ลาบ liver.
ลาบ liver because I must eat liver I เป็นพาหะทาลัสซีเมีย
Mm.
Eat liver เป็น good
More iron.
More iron for my hemoglobin ของกินตับหลายๆผักใบเขียว มันจะมีสังกะสีในเลือด แถวนี้เขาก็บ่มุ่งสังกะสีเดี๋ยวเขามีแต่กระเบื้อง เอามาแม่งคนละเรื่อง เอาพี่น้องอ๋อกลับไป ผักลวกไปเนี่ย มันเด้อ ครับครับครับอืม อืมผัดไทยเป็นไงถ้วยบางร้ายนึงกินเบิร์ดเลย
Mm?
อร่อย อ๋อผัด ไทย
That's good.
เงินทำบุญได้พี่น้องเดี๋ยวจะเอามาแจกแจ้ง เงินที่เหลือจากคนไหนทำบุญอันโอเวอร์ไดเล่นเกม เอาไปเห็นอย่างแน่ ตอนนี้ กำลังรอ วิดีโอ ที่ผู้เพิ่น ไปหาเคสให้ ตอนแรก แอมมาให้หมู่ที่เป็นพยาบาลหาให้ เขาคือสิอยู่ เขาก็เลยบ่มีเวลาหาเคสให้ ก็เลยให้ หน้าน้องเกดจัดให้ หาเคสอยู่โคราช ในหมู่บ้านเรา ไข่ กินนะ
Mhm.
And get I sit comfortable on the sofa.
Mhm. Okay.
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่างไปเฮ็ดให้วันเสาร์ อืม เพิ่นวางสั่น แล้วก็ อีกเคสหนึ่ง อันนี้เงินส่วนตัวของแอมเอง ส่วนตัว ที่ได้มาจาก พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแอม ซอยเมืองทิพย์บกดอันขามขายยา แอมกับพ่อมีรายได้ เดือนนี่แอมก็เลยแบ่งไปทำบุญ พันแปด ซื้ออาหารเม็ด ให้หมาจร อันนี้ก็รอวิดีโอจาก พี่แท็กซี่ ที่แอมไปบ้านเพิ่นเฮ็ดให้ทุกอย่าง ก็ให้ค่าเหนื่อยเพิ่นบ่หลายเพิ่นก็ทำบุญร่วมกันมานะพี่น้องเนาะ อืมถามมันวิดีโอกันเลยอย่าเด้ออืม ตับหวาน ตับดิบบ่กล้ากินหรอกพี่น้อง อืม ขับบ่สุก อย่างเงื่อน ต้นแห้ง แบบ แซ่บแซ่บแซ่บ อืมพาใจบอกชัว มื้ออื่นจะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆผักหลายๆ มื้อนี้กินแล้วสิไปหาซื้อ กระชาย ตีนไก่ มาไว้ มื้ออื่น จัดน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยากะทิ ไทยปนลาว แซ่บนัว แซ่บๆมื้อนี้หน้าเป็นหมอกบอก เพราะว่าหยัง ฟ้าวท่าโพด มื้อนี้ว่าอยากหน้าสดพบแฟนคลับ แต่ว่า ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวแต่ง ไม่ได้เฮ็ดออกบอกออกมาหนาคือลิง ปกติก็คือลิงอยู่แล้ว รอติดตามบ้านสวนข่อยเด้อพี่น้องเด้อ รอดินอีกจักหน่อย ให้มันแจบ แต่สิให้เราลงต้นไม้ บักม่วงแรด มะม่วงอกร่องมะพร้าวน้ำหอม ต้นกล้วยมื้อนั้น ในบ้านสวน ยินดีต้อนรับด้วยจากบ้านสวนผู้ใดผ่านไปอำเภอวังหิน สิเขาเมืองผู้ใดเขาเมืองสิไปอุบลสิโออุบลนะสิไปขุขันธ์สิไปปางกูแวะกินเขา ป้าเผาสมตั้มไดเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับแฟนคลับสุปูสุคน ไปกินไปมวนกันอยู่บ้านสวนได้เลย อืม อืมบ่ซื้อบ่ซื้อเพิ่มได้ให้กินแต่ในสวนนั่นล่ะ <laughs> ในสวนมีป้ามีตั้มบักฮุง ก็กินเท่านั้นล่ะ <laughs> บ่ซื้อหยังให้เพิ่ม กินเท่าที่มีในสวน <laughs> แฟนคลับบอกว่ากูบ่ไปหรอก <laughs> เฮ้ย เริ่มอิ่มกินมาเบิดดอกเฮ็ดมากให้มันอลังการงานสร้าง เอามากินบ่ค่อยเบิด กินแต่ล้างมืออยู่เก็บไป ปนแห้งก็แซ่บแซ่บ แซ่บทุกอย่างอ่ะ เจ้าของให้เขาหาไม่สืบปากเจ้าของ แล้วมันอาจจะบ่สืบปากคนอื่นนั่นแหละ <laughs> ผักลวก จุ่มมันลงไปในป่นนะ อืม คุยมันลงไป อืม ตบท้ายด้วยข้าวเหนียว จ้ำป่น อืมพี่น้องเอ้ย จะ ไปแล้วจ้ะ คลิปมันยาวแล้วอืม มันสิบ่มีพื้นที่ในการจัดเก็บ ขอบคุณสุผู้สุคน ที่เขามากดไลค์ กดติดตามให้นะจ๊ะเด้อ เบิ่งคลิปก็ซอยกดไลค์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้ออืม ทุกอย่างในวิดีโอ กดไลค์กดซับ กดติดตาม กดแชร์ให้ นะพี่น้องถ้าสิได้มีเงินรวมทำบุญกันหลายๆ ก็เดี๋ยวให้อำได้วิดีโอ มาก่อนนั้นสิรวบรวมวิดีโอมาเป็น ให้หมู่เจ้าได้เมืองว่าการที่หมู่เจ้าเมืองข่อยบ่ได้เมืองแต่ศูนย์เปล่าพี่น้อง เงินที่ได้จาก YouTube แอมก็เอาออกไปช่วยเหลือสังคมคือกันจ้ะบ่น้อยบ่หลาย แต่ตาเฮาก็ต้องฮู้จักแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะ Nicetoseeyou ผัวฝรั่งขอให้ทุกคนสมหวังในความหวัง ขอให้ทุกคนเดินตามฝันให้ถึงฝันไม่ว่าฝันนั้นจะเป็นอะไร ไม่ใช่แต่หาผัวฝรั่ง ทุกฝันมีความหมายของในแต่ละคนที่ฝัน อย่าไปเปรียบเทียบความฝันกับใคร เพราะแต่ละคนความฝันแตกต่างกัน และอย่าดูถูกความฝันของใคร เช่นกันจ้ะ ขอให้สุผู้สุคนจงพบแต่ความสุขความเจริญจ้ะ เมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจ้ะ สาธุ Nicetoseeyou ผัวฝรั่ง ไปแล้วค่ะ
Ciao.